เมื่อเช้านี้เกิดเหตุระทึกปรากฏว่ามีหนุ่มคลั่งถือเลื่อยไฟฟ้าบุกเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับ โหเจ้าหน้าที่ตกอกตกใจเลยนะผู้ชายคนนี้ถือเลื่อยไฟฟ้าแล้วก็ยังติดเครื่องยนต์ตลอดเวลานะครับคือใส่เสื้อกั๊กแบบว่าสีสะท้อนแสงสีส้มกางเกงยีนขายาวอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นตอน 8:20 น.บริเวณประตู 4 ทำเนียบรัฐบาลคือเขาพยายามจะบุกเข้าไปข้างในให้ได้นะครับสร้างความตกอกตกใจให้ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการแล้วก็บุคคลที่มาปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลครับเจ้าหน้าที่ก็เอาแผงเหล็กมากั้นปิดทางเข้าพยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้ใจเย็นๆจนกระทั่งสามารถคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ก่อนจะพาไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลเพื่อจะถามหน่อยว่าพี่อัดอั้นตันใจอะไรถึงเอาเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยบุกมาที่ทำเนียบรัฐบาลไปสอบถามนะครับชื่อว่านายเฉลิมพลนายเฉลิมอายุ 53 ปีเป็นชาวจังหวัดน่านมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างเคยมาร้องเรียนแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็พยายามจะเข้าไปพบผู้ใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วหลายครั้งเนื่องจากว่าเขาบอกแบบนี้นะไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องค่าจ้างงานจากการก่อสร้างโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านแล้วก็ร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีใครสนใจก่อนหน้านั้นเคยไปปีนต้นไม้ข้างรั้วทำเนียบรัฐบาลฝั่งถนนราชดำเนินนะครับแล้วก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าตึกกองรักษาการตำรวจที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อจะชูป้ายร้องเรียนหลังจากที่เขาได้รับความเดือดร้อนซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครับก็มีการเกลี้ยกล่อมให้กลับลงมาได้แล้วครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งตกอกตกใจไม่ได้มาตัวเปล่าอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลื่อยไฟฟ้ามันอันตรายนะ
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ